สวัสดีค่ะ และช่วงเวลานี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่นโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการของนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มีหลักการทำงานคือ กาญจนบุรี เมืองแห่งความสุข มีความหมายคือ การพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีให้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม มุ่งเน้นสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นจุดเด่นของจังหวัดกาญจนบุรี มีแนวทางการขับเคลื่อนสำคัญ ดังนี้ การพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน การพัฒนาสังคม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว การพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ส่งเสริมการเกษตรและการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ปัจจัยการผลิต และกระบวนการผลิต เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรทั่วไป เกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ เช่นส่งเสริมพัฒนาอาชีพการเลี้ยงแพะเนื้อจังหวัด การควบคุม กำกับ ดูแลการเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชัง การยกระดับสินค้าอัตลักษณ์ของจังหวัดให้ได้มาตรฐาน จี ไอ และการดำเนินการขับเคลื่อนสินค้าอัตลักษณ์ของจังหวัดให้ได้รับมาตรฐาน จี ไอ เพิ่มขึ้นจากเดิม สร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันเกษตรกร และเชื่อมโยงเกษตรกร และสถาบันการเกษตรเข้ากับตลาด และผู้แปรรูปสินค้าเกษตร เช่นการพัฒนาศักยภาพการผลิต สินค้าวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร การส่งเสริมการท่องเที่ยว Zero Carbon เช่น การส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวชุมชน และท่องเที่ยวเชิงเกษตรโดยใช้จักรยาน พัฒนาสถานประกอบการสู่อุตสาหกรรมสีเขียว เช่น การยกระดับอุตสาหกรรมสีเขียวในจังหวัดเข้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียวหรือ Green Industry สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับชุมชน พัฒนาระบบตลาดสินค้าเกษตร และแนวทางบริหารจัดการห่วงโซ่การผลิตด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เช่น ส่งเสริมช่องทางการตลาด เพื่อเพิ่มพูนมูลค่า และช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร การพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการตลาดเกษตรกรจังหวัด พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อต่อการค้าและการลงทุนในจังหวัด เช่นการเชื่อมเส้นทางการขนส่งคมนาคมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ ส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษและการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นการส่งเสริมหุ้นส่วนการพัฒนาพื้นที่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ผลักดันให้ผู้มีสิทธิ์เช่าพื้นที่เขตอุตสาหกรรม พัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ รับมอบพื้นที่ และผลักดันการเจรจาเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เพื่อเปิดด่านฝั่งเมียนมา ณ บริเวณด่านถาวรบ้านพุน้ำร้อนฝั่งเมียนมา ส่งเสริมการยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการและแรงงาน ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการขยายการค้าและการลงทุนทั้งในจังหวัดและระหว่างประเทศ เช่นการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ และยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านการตลาด ผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี และของดีภูมิภาค พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ และส่งเสริมช่องทางการตลาดออนไลน์ส่งเสริมการพัฒนาการค้าทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ เช่นการจัดงานมหกรรมจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน กรุ่นกลิ่นการแดนสวรรค์ตะวันตก การจัดงานส่งเสริมพัฒนาตลาดสินค้าอัตลักษณ์ ผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดกาญจนบุรี สอดคล้องกับประเด็นการพัฒนาของจังหวัด ประเด็นการพัฒนาที่สาม การพัฒนาการเกษตรและอุตสาหกรรมแปรรูปที่ทันสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมประเด็นการพัฒนาที่สี่ การพัฒนาการท่องเที่ยวสร้างสรรค์ และประเด็นการพัฒนาที่ห้า การพัฒนาการค้า การลงทุน อุตสาหกรรม และเขตเศรษฐกิจพิเศษ การพัฒนาสังคม ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน พัฒนาการให้บริการสาธารณสุขอย่างครบวงจร ทั่วถึง และทันต่อสถานการณ์เช่นการเฝ้าระวัง คัดกรอง และส่งเสริมสุขภาพประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการปนเปื้อนสารตะกั่วหมู่บ้านคริตี้ การป้องกันควบคุมวัณโรค การป้องกันควบคุม และเฝ้าระวังการติดเชื้อ เอช ไอ วี พัฒนาคุณภาพการศึกษา ทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และการใช้ชีวิตสำหรับโลกสมัยใหม่ เช่น การส่งเสริมและพัฒนาทักษะการประกอบอาชีพให้กับครัวเรือนยากจน ครัวเรือนเปราะบาง ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาส การพัฒนาคน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส เช่น การสานพลังภาคี เตรียมความพร้อมรองรับสังคมสูงวัย การพัฒนาศักยภาพ และคุณภาพชีวิตคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการทางสติปัญญา การเสริมสร้างศักยภาพอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส เตรียมความพร้อมสู่สังคมผู้สูงอายุ สนับสนุนการศึกษาและการสร้างสังคมที่ปลอดภัย ส่งเสริมการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์แก่กลุ่มเสี่ยง เพื่อเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง ลดปัญหายาเสพติด อาชญากรรม และแม่วัยใส เช่น การสร้างอนาคตใหม่เพื่อครอบครัวพ่อแม่วัยใส ด้วยอาชีพที่มั่นคง พัฒนาความร่วมมือ และเสริมสร้างประสานบูรณาการการมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนในการอำนวยความยุติธรรมในพื้นที่ เพิ่มประสิทธิภาพการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ เช่น การเสริมสร้างอุดมการณ์สถาบันหลักของชาติ และรู้เท่าทันปัญหาความมั่นคง การขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมคุณธรรมจังหวัด การส่งเสริมการให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่น สอดคล้องกับประเด็นการพัฒนาของจังหวัด ประเด็นการพัฒนาที่หนึ่ง การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในทุกมิติ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รักษาความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ แม่น้ำและแหล่งธรรมชาติ เพิ่มประสิทธิภาพการดูแลรักษาป่าและสัตว์ป่า โดยการใช้เทคโนโลยีและสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน เช่นจัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็ว แก้ไขปัญหาสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ อุทยานแห่งชาติของจังหวัด เพิ่มแหล่งอาหารสัตว์ป่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ การพัฒนาศักยภาพศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่า ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการมลภาวะทุกรูปแบบ การใช้ประโยชน์จากขยะและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น การขับเคลื่อนกาญจนบุรี มุ่งสู่เมืองคาร์บอนต่ำ การส่งเสริมการใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เป็นพลังงานทดแทน สอดคล้องกับประเด็นการพัฒนาของจังหวัด ประเด็นการพัฒนาที่สอง การพัฒนาเมืองรองรับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นและเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดกาญจนบุรี ยกระดับการบริหารจัดการและพัฒนาผู้ประกอบการ บุคลากรด้านการท่องเที่ยวชุมชน และสินค้าของฝากให้ได้มาตรฐานสากล เช่นยกระดับและพัฒนาผู้ประกอบการ บุคลากรด้านการท่องเที่ยว และสินค้าของฝากให้ได้มาตรฐาน ส่งเสริมการลงทุนด้านการท่องเที่ยว เช่น การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ พื้นที่ประวัติศาสตร์ และพื้นที่วัฒนธรรม ส่งเสริมการทำการตลาดด้านการท่องเที่ยว เช่น การจัดงานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา และการท่องเที่ยวทางน้ำ การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และอารยธรรมทวารวดี การส่งเสริมการจัดงานประจำปีของจังหวัดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เช่น การจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาด การจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ กาญจนบุรีเมืองแห่งสันติภาพ การจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช การจัดงานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือวันสร้างเมือง พอศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ การจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร รอยทางเจริญธรรม การยกระดับเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์ขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือของยูเนสโกสาขาภาพยนตร์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ผ่านกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทุกด้านให้ได้มาตรฐานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รองรับนักท่องเที่ยวคุณภาพ เช่น การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ พื้นที่ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งด้านกายภาพและด้านดิจิทัล เพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย สะอาด ปลอดภัย และง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูล เช่น การส่งเสริมการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ สอดคล้องกับประเด็นการพัฒนาของจังหวัด ประเด็นการพัฒนาที่สี่ การพัฒนาการท่องเที่ยวสร้างสรรค์ เป้าหมาย เพื่อให้กาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่ประชาชนมีความสุขอย่างแท้จริงในทุกมิติ เพื่อเป็นต้นแบบของการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับประเทศและระดับสากล การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทย พัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ น้ำดื่มสะอาดฟรี ลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน ลดค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันของทุกส่วนราชการ พลังงานสะอาด จัดระเบียบสังคม ปราบปรามผู้มีอิทธิพล บริการประชาชนแบบ One Stop Service อำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก การผลิต การตลาด และการจำหน่าย การแก้ไขปัญหายาเสพติด สนับสนุนการพัฒนาระบบสาธารณสุขปฐมภูมิ และการเตรียมความพร้อมท้องถิ่นรองรับสังคมผู้สูงอายุ และอากาศสะอาด การขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนของจังหวัดกาญจนบุรี การแก้ไขปัญหาจราจรเพื่อรองรับโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรี การแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า การให้ความช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตที่ดินของรัฐให้เข้าถึงสาธารณูปโภคไฟฟ้า ประปา และพิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินของบุคคลในเขตที่ดินของรัฐ รวมทั้งเร่งรัดการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับประชาชน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวเดิมและแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ พื้นที่ประวัติศาสตร์ พื้นที่วัฒนธรรมให้ได้มาตรฐานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และส่งเสริมกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี และทั้งหมดนี้คือนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการของนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อพัฒนากาญจนบุรีให้เป็นเมืองแห่งความสุขที่แท้จริงตลอดไป สวัสดีค่ะ
คิดถึงคนงามเมืองกาญจนบุรี คิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหาคุณแม่จะว่า ไม่นอถ้าพี่จะขอขวัญตาจะยกขันมาไปหา ที่กาญจน